ที่พ่อเคยบอกว่าตื่นนอนขึ้นมากิเลสตื่น มันมีความหมายว่ายังไงคะ พ่อช่วยอธิบายหน่อยค่ะพ่อ
พอเราตื่นนอนขึ้นมาเนี่ยนะ เราพอลืมตาปุ๊บมันก็ต้องมีเห็นใช่ไหม
ค่ะ
ถึงจะเห็นเนี่ยโคมไฟ เพดานเพดานห้องนอนตะคุ่มตะคุ่มเนี่ย นั่นแหละถ้าเราไม่พิจารณานะตรงลักษณะสีเห็น ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เรา เกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่นานไม่ได้ดับไป ก็เป็นอวิชชาหรือโมหะ เราก็ถูกโมหะเนี่ยตื่นขึ้นมาพร้อมกันเราก็เคี้ยวกินเราแหละ เราถูกโมหะเคี้ยวกิน ใช่ไหมทีนี้พอเราตื่นนอนขึ้นมาอ๋อมันมีสีเห็นเราก็พิจารณาตามความเคยชิน เคยชินความเคยชินเขาเรียกปกตูปะนิสยปัจจัย เคยชินจน ไม่มีขนาดไหนที่ไม่พิจารณาเนี่ยแม้กระทั่ง ปากเรางาบงาบ <laughs> ใช่ไหม สนทนาธรรมกันอยู่เนี่ยอัด อัดเอ่อยูทูบอยู่เนี่ย ปากงาบงาบว่าได้ยินเสียงตัวเองนะ ฮะ เสียงได้ยิน ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่นานไม่ได้ดับไปดับไหมเสียงก็ได้ยิน เสียงใครยืนอยู่ ตลอดไม่ดับมั่งเสียงใหม่เกิดได้ยินใหม่ก็เกิด ฮะดับไปไม่หวนกลับมาสู่วัฏฏะนี่อีกพอตื่นนอน ใช่ไหมอ้าวอยากเข้าห้องน้ำนะปวดปวด ปวดปัสสาวะใช่ไหม ทำไมพิจารณา ก็ถูกโทสะเคี้ยวกิน สภาพปวดสภาพคล้ายกับไม่พอใจเนี่ยเขาเรียกโทสะมูลจิต จิตที่มีความไม่พอใจเกิดร่วมด้วย เราก็พิจารณาลงไป ปวดไม่ใช่ตัวตนไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาใครจะห้ามไม่ให้ปวดไม่ได้ ขณะมันก็อยากลุกขึ้น อยากไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่นานไม่ได้ดับไป แล้วก็เราอยากจะเข้าห้องน้ำ อยากจะเข้าห้องน้ำ นะพูดย้ำนะ ก็พิจารณาลงไปอยากไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่นานไม่ได้ก็ย้อนกลับไปดูรูปเห็นไหมรูปนั่นน่ะเป็นยักษ์คือมารน่ะ กิเลสมารกิเลสมารเนี่ยมารห้าก็กิเลสมารขันธมารอภิสังขารมาร เทวบุตรมารมัจจุมารกิเลสกิเลสมารก็คือโลภะโทสะ สำคัญร้ายมากอะมาจาก มาจากโมหะหรืออวิชชา ถ้าสติปัฏฐานไม่เกิด มันก็ เป็นโมหะหรืออวิชชาก็เป็นต้นเงื่อนของอกุศลธรรมทั้งหลายก็ทำให้มีโลภะโทสะใช่ไหมพอเราออกจากห้องน้ำไอ้ปวดเมื่อกี้หายไปแล้วใช่ไหมปวดหายก็ไม่ใช่เราปล่อยไปนะปวดหายอ่าหายปวดก็ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่นานไม่ได้ดับไปเวลาเข้าห้องน้ำถ่ายอุจจาระปัสสาวะก็ต้องเจริญสติปัฏฐานใช้คำง่ายๆว่าพิจารณารูปนามพระพุทธเจ้าตรัสไว้ไม่ได้พูดเอาเองไปเปิดดูในมหาสติปัฏฐานสูตรข้ออิริยาบถบัพพะอันเนี้ยชัดเลยท่านตรัสไว้ว่าไม่ว่าจะเดินยืนนั่งหลับตื่นพูดนิ่งถ่ายอุจจาระปัสสาวะรูปนามมีตลอดเพราะนั้นต้องพิจารณาถ้าเราไม่ไม่พิจารณาก็ถูกโมหะเคี้ยวกินเพราะฉะนั้นเนี่ยเราตื่นขึ้นมาเนี่ยกิเลสตื่นนะพอพอเราจะสีฟันอ่ามาเปิดก๊อกประปาน้ำไม่ไหลแหมไม่พอใจนิดเดียวไม่ใช่ปล่อยไปนะถูกโทสะเคี้ยวกินเราก็ต้องพิจารณาทันทีโทสะหรือไม่พอใจไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่นานไม่ได้ดับไปนี่ไงตื่นขึ้นมาเนี่ยกิเลสตื่นเล่นงานเราตลอดเพราะนั้นเราก็ต้องพิจารณารูปนามตลอดเพื่อทำลายกิเลสนี้ใช่ไหม